คาสิโน เว็บพนันออนไลน์ บ่อนเถื่อนกับสังคมไทย
เกินครึ่งไม่เห็นด้วยกับนโยบายลงทุนคาสิโน
ปัญหามันคืออะไร
รวมถึงการแก้กฎหมายพนันออนไลน์
แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไง ช่วงนี้ก็มีข่าวเรื่องของคาสิโนแล้วก็ Entertainment Complex ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในสังคมไทย โดยเฉพาะเรื่องของคาสิโนที่อาจนำไปสู่ปัญหาด้านศีลธรรม และก็การมอมเมาประชาชนได้ถามว่าทำไมคนถึงเล่นการพนัน ซึ่งมันก็มีอยู่ 4 เหตุผลใหญ่ๆที่คนเล่นการพนัน 1 ก็คือเพื่อเข้าสังคม 2 เพื่อเงิน 3 เพื่อความสนุก แล้วก็4เนี่ยเพื่อ ลดความเครียด ซึ่งแน่นอนข้อที่มีแนวโน้มที่จะทำให้คนติดการพนันมากที่สุดนั่นก็คือข้อที่ 2 เพื่อเงินนั่นแหละเนาะใครๆก็ต้องการเงิน ทีนี้เรื่องของการพนันกับสังคมไทยเนี่ยแน่นอนว่ายังเป็นอะไรที่มันก็ยังแก้ไม่ตกอยู่ดี เราได้เห็นข่าวการทลายบ่อน หรือว่าการทลายเว็บพนัน ขนาดใหญ่อย่างเนี้ย โดยเฉพาะเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ที่ในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีผู้เข้าใช้บริการเว็บพนันออนไลน์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.7 ล้านคน ซึ่งมีนักพนันออนไลน์หน้าใหม่เพิ่มขึ้นราวปีละ 700,000 คน ศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยสำรวจแล้วพบว่าราวๆ 40% ของผู้เล่นการพนันออนไลน์เนี่ยยอมรับว่าตัวเองติดพนัน ด้วยความที่มันเข้าถึงง่าย รู้ผลเร็ว แล้วก็เล่นได้ 24 ชั่วโมง อีกทั้งเว็บพนันเนี่ยก็ยังมีกลเม็ดหลอกล่อให้ผู้เล่นเนี่ยชนะ ทำให้เกิดการย่ามใจ แล้วก็เมื่อมีการเสียกันเกิดขึ้นเนี่ยก็มีการแก้มือได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการติดการพนันโดยเฉพาะการพนันออนไลน์ ในส่วนของบ่อนเถื่อนหรือว่าวงพนันเล็กๆเนี่ยส่วนนี้ค่อนข้างจะเข้าถึงยาก แล้วก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานที่ของการเล่นการพนันนั้นๆทำให้เสี่ยงต่อการถูกจับทำให้กลุ่มนักพนันเหล่านี้เนี่ยมีไม่ค่อยเยอะเมื่อเทียบกับคนเล่นพนันออนไลน์ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ Entertainment Complex ซึ่งตามความเข้าใจใน Entertainment Complex มันก็คือโครงการขนาดใหญ่ที่มีการรวมความบันเทิงหลากหลายประเภทไว้ในพื้นที่เดียว เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งก็มักจะประกอบไปด้วยโรงแรมหรูห้างสรรพสินค้า ศูนย์ประชุม สนามกีฬา สวนสนุก โรงละคร แล้วก็บางแห่งเนี่ยอาจจะมีคาสิโน แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกที่ทุก Entertainment Complex จะมีคาสิโน แต่สังคมไทยกลับไปโฟกัสเรื่องของคาสิโนมากกว่า Facility อื่น ๆ ที่มันอยู่ใน Entertainment Complex คาสิโนอาจจะเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กๆใน Entertainment Complex เท่านั้น แล้วก็อีกอย่างในคาสิโนนี้ยังสามารถมีข้อจำกัดที่เข้มงวด ทั้งเรื่องของการจำกัดจำนวนขั้นต่ำค่าแรกเข้าแล้วก็อื่นๆ ที่จะช่วยคัดกรองกลุ่มคนที่สามารถเข้าถึง เพื่อช่วยป้องกันการติดการพนันจากคาสิโน ส่วนถามว่าจะป้องกันได้จริงไหม อันนี้ก็ให้คุณผู้ชมเป็นคน วิเคราะห์เองแล้วกันย้อนกลับไปดูการพนันในบ้านเราอีกทีทีนี้ประเทศไทยเนี่ยยังมีการพนันที่สามารถเล่นได้ตามกำหนดระยะเวลาซึ่งเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยได้มีการเผยแพร่กฎกระทรวงซึ่งเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยก็ได้มีการเผยแพร่กฎกระทรวงฉบับที่ 46 พ.ศ. 2567 ออกตามความในพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช 2478 ซึ่งกำหนดให้การพนัน 23 ชนิดต้องเล่นได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการละเล่นของท้องถิ่นแล้วก็มีการขออนุญาตเป็นเดิมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าประกาศใหม่เนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนเวลาให้เหมาะสมเท่านั้นเองส่วน 23 ประเภทนั้นจะมีอะไรก็เนาะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้ละ แต่ถึงกระนั้น 23 ประเภทที่ว่านี้สามารถขออนุญาตเล่นได้ก็จริงนะแต่ก็ยังมีบางชนิดที่ ไม่อนุญาตก็อย่างเช่นไพ่ป๊อกเด้งหรือว่าไพ่รัมมี่ซึ่งก็ดันมาเป็น2การพนันที่คนส่วนใหญ่เขาเล่นกันอย่างเงี้ยก็เลยเกิดคำถามว่าอ้าวแล้ว อะไรคือ การพนันที่ควรจะเล่นได้แล้วควรจะเล่นไม่ได้กันแน่อะไรที่ควรจะขออนุญาตเล่นได้อะไรที่ ไม่ควรจะขออนุญาตเล่นได้เลยหรือว่าห้ามไปเลยคุณผู้ชมคิดว่าอะไรกันแน่ส่วนตัวผมมองว่าอะไรที่ควรจะ ให้เล่นเป็นการพนันได้ผมว่ามันควรจะเป็นเกมที่ไม่มีเจ้ามือหรือว่าเกมที่ผู้เล่นเนี่ยได้ใช้ความสามารถได้ใช้กลยุทธ์กลวิธีของตัวเองเพื่อการแข่งขันอันนั้นควรจะจัดให้เป็นการ เล่นพนันได้เพราะว่ามันเป็นการเดิมพันด้วยความเดิมพันด้วยความมั่นใจในความสามารถของตัวเองที่ลงไปเล่นหรือว่าของผู้แข่งขันที่ลงไปแข่งขันซึ่งผลมันออกมามันมีแค่2อย่างก็คือแพ้กับชนะ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งมันก็จะมีเกมการพนันอีกหลายๆประเภทที่มีเจ้ามือแล้วผู้ลงแข่งหรือว่าผู้ลงเดิมพันจริงๆเนี่ยไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองในการ ลงไปเดิมพันสักเท่าไหร่แต่กลับใช้แค่เพียงการคาดเดาหรือว่าความน่าจะเป็นที่ตัวเองคิดว่าซึ่งมันถ้าถามว่าเป็นความสามารถในการเล่นไหมก็ไม่เชิงขนาดนั้นก็เป็นแค่เหมือนการเสี่ยงโชคอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นการเปิดโอกาสหรือว่าเป็นช่องทางให้คนที่เป็นเจ้ามือเนี่ยก็สามารถที่จะเนาะมีการเซตนู่นนี่นั่นเพื่อให้ตัวเองชนะอย่างนี้เป็นต้นอันนั้นเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นส่วนคุณผู้ชมคุณคิดว่าการพนันแบบไหนที่ควรจะให้สามารถเล่นเป็นการพนันได้อย่างถูกต้องแล้วก็แบบไหนที่ไม่ควรจะ ให้เล่นเป็นการพนันได้อย่างถูกต้องก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้